ใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อนเอามือไว้หลัง สังเกตเท้าซ้ายก้าวสบายๆ ทันไหม ใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อนเห็นหนักไหมตึงนิดๆใส่ใจก้าว มีหนักเพิ่มขึ้นไหมตึงแล้วหยุดใส่ใจทางนี้ก้าว ทันไหม ใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อนเอาคอตรงๆอย่าก้มหน้า เอามือไว้หลังที่มันเกร็ง มือแข็งทื่อเลยนะ เห็นมือแข็งไหม ทำให้มันแข็งทำไมอยู่นิ่งๆ เวียงสบายๆเนี่ย ใส่ใจแล้วเคลื่อน ตึงแล้วหยุดนิ่งๆดูข้างนี้ สังเกตฝั่งนี้แล้วก็เวียงเล่นๆนี่ ใส่ใจแล้วเคลื่อนสบายๆเห็นหนักเพิ่มขึ้นไหม ตึงแล้วหยุดเวียงเท้าสบายๆเป็นการก้าวไหม ใส่ใจเคลื่อน ยาวไป ใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อนตึงแล้วหยุดก้าวเท้าครึ่งก้าวพอ ใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อนเห็นหนักเพิ่มขึ้นไหมตึงนิดๆใส่ใจก้าว ทันไหม ใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อนเห็นหนักไหมตึงนิดๆสังเกตก้าว รู้ทันไหมใส่ใจเคลื่อน